ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ แล้วก็ร้าน บี เค Superbike นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องสาระนะครับ การดูรถว่ามันมีการกอไม้ไหม การย้อมมามาขายไหมนะครับ ตัวนี้คือ CBR หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สีแดง อ่า ก่อนที่จะพูดข้างต้นนี้คือคันนี้คือขายนะครับ ขายอยู่ที่ร้าน บี เค นะเราจะมาดูกันเลยนะครับว่ารถ เราดูส่วนไหนก่อนว่ารถคันนี้มีการผ่าไหม มีการล้มอะไรมาไหมนะครับ คลิปนี้จะแทรกไปด้วยสาระนะครับ โอเค สิ่งแรกที่เราจะสังเกตดูครับ คือเราจะมาดูพวกแข้งเครื่องนะครับ มีการล้มไหม หรือว่ามีการแกะเครื่องไหม เราก็จะสังเกตที่ ซีลนะครับ ซีลเครื่องนะครับ พวกซีลอ่าแคมชาร์ปนะครับ ว่ามีการรั่วซึมไหม นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราต้องสังเกตดูตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็จะมาดูที่ stopper นะครับ ตรงนี้ว่ามีการ อ่า มีการล้มหนักหรือเปล่านะครับ ข้างในนี้ก็จะมีนะครับเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ย โอเค น่าจะเห็นอยู่นะครับ แล้วก็จะมาดูพวกชุด อ่า เกี่ยวกับ การขันน็อตนะครับ ที่มีการคลายออกบ่อยๆนะครับ พวกจานดิสนะครับ ว่ามีการ แบบว่าใช้เบรกหนักไหม หรือว่ามีการแบบว่าการสึกหรอของจานนะครับ ก็ดูสังเกตดูนะครับ ว่าหัวน็อตมีการถอดบินมีการเปลี่ยนไหมนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เราก็จะสังเกตดูนะครับว่าโช้คหน้านะ ถ้าเกิดมีการรั่วซึมนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยน ซีลโช้คนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับ ปึ๊บนะครับ มีการชนอะไรไหมนะครับ แล้วก็ดูยางนะครับ ยางนี่เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อไปนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ ต้องเปลี่ยน นะครับ ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูนะครับ การสึกหรอของจานดิสหลังนะครับ ดูหลายๆจุดนะครับ เพื่อนๆว่ามีการแปลงมีการล้มการชนหรือเปล่านะครับ เราเช็ค รอบคันก่อนที่เราจะซื้อรถนะครับ นี่นะครับ มาดูการสึกหรอของโซ่สเตอร์นะครับ ว่ามีการใช้งานที่ สมกับเรือนไมล์ที่ขนาดนี้แล้วโซ่สเตอร์มันสึกไปขนาดไหนนะครับ นี่ครับดู อันนี้นี่ปี สองพันสิบสี่ ถือว่าเครื่องยนต์ ใหม่กริบไม่มีการแกะนะครับ คันนี้ย้ำอีกทีนะครับ คือขายนะครับ คันนี้คือขาย แต่ผมมาสอนคลิปสาระคือการดูว่าเวลาเราไปซื้อรถเลือกซื้อรถเราควรดูตรงไหนเป็นหลักๆนะครับ ดูเช็คดูก่อนว่ามีรั่วมีซึมอะไรไหม มีการแตกการหักอะไรไหม หรือก็มีการดัดแปลงนะครับ อ่า นี่ครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ สาระนะครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ร้าน บี เค Superbike อ้าวผมจะขอไล่ของแต่งเลยแล้วกัน ปีสองพันสิบสี่นี้ที่เราได้มานะครับคันนี้ทางร้านจัดให้เลยคือจะมีชิวติดหน้ารถเป็นของโมทีฟนะครับ ถ้าเราไปซื้อแยกก็หลายตังค์อยู่นะ อันนี้ก็ได้ไปเลยนะครับ แล้วก็อุดกระจกแต่งนะครับของสปีดนะครับนี่ครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามวัยรุ่นสมัยนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นพวกสายเหลียวหลังนะครับเขาไม่ใส่กันหรอกกระจกนะครับ เพราะว่ามัน ต้านลมอะหลักการแอโร่ไม่ได้ครับอ่านี่นะครับก็จะมี นี่ครับไฟเลี้ยวแต่งนะครับนี่ไฟเลี้ยวแต่งของเรานะครับสีแดงค่อนข้างที่จะสดนะเพื่อนๆเป็นจะเป็นสีแดงออก เหมือนกับสีแดงแก้วนะเพื่อนๆนะฮะปึ๊บ ไฟหน้าก็จะเป็นโฉมนี้นะฮะ นี่ไฟหน้าจะยังไม่ไปใช่ แอล อี ดี นะเพราะว่าปีนี้เป็นสองพันสิบสี่นะครับ เออเรามาดูไล่ดูนะฮะนี่ที่ผมชอบมากเลยนะครับคันนี้ขอเสนอเลยนะเพื่อนๆท่อ เอส ซี Project นะครับ นี่มี nameplate ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดู นี่ แท้นะครับเนี่ย เป็นงานยิงเลเซอร์นะครับ Project เอส ซี นะฮะเนี่ย คอท่อขนาดน่าจะเป็นสาม สามนิ้วหรือเปล่านะพี่เบียร์สามนิ้วใช่ไหมครับพี่ สองจุดห้า หรอมันใหญ่มากเลยนะ ผมว่ามันต้องสามอ่ะพี่ครับน่าจะสามนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับยางก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะถ้าเกิดแต่เพื่อนๆคนไหนก็ได้ไปก็น่าจะเปลี่ยนก่อนนะครับแล้วก็จะมีชุดอ่า นี่ จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวแต่งให้ด้วยนะครับ รถสภาพรถค่อนข้างที่จะสดนะครับเอาให้ดู เรือนไมล์นะครับ ปึ๊บ นี่ครับวิ่งไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนะครับ รถเรานะครับเป็นรถที่วิ่งแบบว่าไม่มีการไปกอไม้นะดูนะครับดูจากให้มาดูสภาพเลยนะครับดูสภาพรถว่ามันกิฟขนาดไหนดูจากรถวิ่งหมื่นกิโลนะครับสภาพมันก็จะเป็น แฟริ่งเดิมไม่มีการแกะสติกเกอร์เนี่ยจากศูนย์ ยังติดอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็เข้ามาดูรถได้ที่ร้านนะครับร้านตั้งอยู่เมืองเลยนะครับก็จะแปะลิงก์ตัว ไอ นะครับแล้วก็เข้าไปกด ในแถบค้นหาของ Facebook นะครับพิมพ์ว่า บี เค Superbike เพื่อนๆก็จะเห็นเพจของร้านนะครับขึ้นแล้วก็กดเข้าไปกดไลค์แล้วเลือกนะครับที่จะ ซื้อรถรุ่นไหนนะครับทางร้านก็จะมี นี่ครับรถนะครับค่อนข้างที่จะ เต็มร้านนะครับมีให้เลือกเกือบทุก ซี ซี นะครับเกือบทุก ซี ซี นะทุกแนวด้วยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Big Scooter อย่างฟาซ่าก็มี Naked Bike อี อาร์ สาย Touring ห้าร้อยนะครับคลาสสามร้อยแล้วก็มีนะครับเนี่ย นี่ มีแม้กระทั่งนี่ครับคลาสพันซีซีแล้วก็มีนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ จะสตาร์ทให้เพื่อนฟังเสียงได้ไหมเดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่เบนก่อนนะอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทฟังเสียงพ่อชุดนี้ให้ฟังนะครับ อ่าเสียง engine ไฟระบบไฟโชว์ครบเวลาเราสตาร์ทนะครับรูปการน้ำมันเนี่ยมันเป็นแรงดันน้ำมันเครื่องนะเวลาเราสตาร์ทมันจะดับนะครับเพื่อนๆอ่า เอ บี เอส นี่มันจะดับต่อเมื่อเราล้อมันหมุนนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นสวยงามนะ เอส ซี นะครับ แน่นมากเลยครับเราไม่ขอเบิ้ล เสียงเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ค่อนข้างเสียงแน่นนะครับเป็นเขาจะเรียกว่ารถเป็นรถสี่สูบยอดนิยมนะครับหรือว่ารถที่วัยรุ่นชอบนะครับในราคาที่เอื้อมถึงได้นะครับเป็นรถที่ ยังไงอ่ะได้เสียงที่นุ่มหวานนะครับ โอเคนะครับคันนี้พี่เบนครับคันนี้อยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งสี่เก้าครับ
คันนี้อยู่ที่หนึ่งสี่เก้านะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
สดลดได้
สดรถได้นะครับมีโปรโมชั่นถ้าเกิดเพื่อนๆอ่า อะไรนะเขาเข้ามาดูคลิปนี้เราบอกว่ามาจากช่อง Nick แอล เอ็ม Rider นี่มีโปรโมชั่นนะครับพี่เบน
ครับผม
อ่ามีโปรโมชั่นจากทางเจ้าของร้านนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็อีกทีนะครับฝากร้าน บี เค Superbike นะครับเพื่อนๆพิมพ์ที่แถบแถบค้นหาใน Facebook เพื่อนๆก็จะเจอนะครับพิมพ์ตามนี้เลย บี เค Superbike นะครับ แล้วอย่าลืมไปกดไลค์เพจให้เราด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ